พี่เสม
ว่าไงคะ
จะออกพรรษาแล้ว อยากได้รถซิ่งซิ่งแซดๆอ่ะ
อยากได้รถซิ่งซิ่งแซดจะเอาไปทำไม
ไปรับผู้บ่าว
จะไปรับผู้บ่าว <laughs> อยากจะได้รถซิ่งซิ่งแซดออกพรรษานี้เอาไปรับผู้บ่าว นะขับเป็นยัง
ขับไม่เป็นค่ะ
ขับไม่เป็นให้ผู้บ่าวขับให้ก็ได้
ค่ะ
<laughs> เอาแต่ว่าต้องซื้อให้ผู้บ่าวนะ
ซื้อให้ผู้บ่าว
ซื้อได้ไหม
ซื้อไม่ได้ค่ะ
ทำไม
ยังไม่มีผู้บ่าว
<laughs> อันนี้ <laughs> เอาอันนี้นำเสนอครับ 1.9 LDA ปี 2021 นะโคตรซิ่งโคตรแซดเสียงหวานถูกใจน้องไนท์แล้วก็ถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอน
20 ใช่
ไปรีวิวน้องไนท์
ให้หนูรีวิว
หนูพูดเลยพูดเยอะ
พูดเยอะๆ พูดแล้วค่ะ
<laughs> ไม่มันกวนตีนนี่ตั้งแต่ไหน
นี่ค่ะภายในเป็นเบาะหนังนะ
เบาะหนัง
เบาะหนัง
สีขาวด้วย
สีบอลค่ะ แม็กเวล
อันนี้มันแอร์หลังเลยเหรอมันตัว Z เหรอ
ตัวแซด
อ๋อมันตัว Z นี่หว่า
แต่ยังว่าบอกตัวแซด ตัวแซดบอลหลังนี่แซดเตี้ย
ตัว Z
ตัว Z ตัวท็อปนะ
มีกล้องหลัง ตัว Z มีกล้อง เขาทำอันนี้มาด้วย
นี่ อะไรลูก
เนี่ยค่ะ
ราวตากผ้า
เราตากผ้า แล้วเวลาขับรถอ่ะ
เวลาเรา ซักเสื้อผ้าเราก็มาตากตรงนี้เราขับรถได้ปกติลูก ถ้าอยากให้แห้งเร็วหนูก็เบิ้ลรถหน่อย
เอาที่พี่สบายใจ
อ๋อหนูเหยียบรถโชยดิท่อมันดังไหม
เหยียบโชว์บ่
อย่าไปใส่เกียร์นะลูก โอ้ โห โว้ โว้ โว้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 
เลขไมล์เท่าไหร่คะ
ไม้อะไร
ขึ้นไปนั่งปิดประตูด้วย
เปิดกระจกด้วยลูก
ปิดประตูเปิดกระจก
เลขไมล์
40,000
40,000ค่ะ
เท่าไหร่
แอร์เย็นเจี๊ยบ
แอร์เย็นเจี๊ยบไหมเท่าไหร่
ไม่40,000ค่ะ
โอเค 40,000 โล ตัวนี้ฟรีดาวผ่อน10,000 เดียว
ข้างในเปิดฝากระโปรง
นะปี 2020 เป็นตัว Z ตัวท็อปสุดของ ตัวเตี้ยนะครับ รุ่นนี้มี S มี LDA มี Z มี SDA นี่ Z คือท็อปสุด หน้าเดิมไหมน้องไนท์
หน้าเดิมค่ะ
หน้า
เดิมหมด
ชนไหม
หนูหมายถึงหน้าหนู
เดิมค่ะ
คว่ำไหม
ไม่ค่ะ
รถสวยนะ
รถสวยค่ะ
โคตรซิ่งโคตรแซดแต่ว่าเครื่องเดิม ฟรีดาวงวดผ่อนเพียงแค่ 10,000 บาท
10,000 บาท
นะยังว่างนะ
ยังว่างค่ะ
ยังโสดนะ
ยังโสดค่ะ
ยังไม่มีใครจองนะ
ยังไม่มีค่ะ
<laughs> เอาสนใจรถคันนี้หรือคันไหนในร้านนะ โทรหาไอ้เสมหรือทักหาเซลล์น้องไนท์ติดต่อเบอร์เซลล์น้องไนท์ในเบอร์อะไรลูก
ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 062-508-5690 ค่ะ แอปบ้านเขียวค่ะ 091-028-6400 ค่ะ
โอเควิดีโอคอลได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
จะซื้อสดวิดีโอคอลดูรถได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> โอเคครับวันนี้ไอ้เสมกับน้องไนท์ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ